เพิ่งนึกออก
ว่า
เราจะข้ามแม่น้ำ ไปหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆลุ่มแม่น้ำอิราวดี เราล่องแม่น้ำอิราวดี ไปยังหมู่บ้านมิงกุลชาวลุ่มแม่น้ำอิราวดีเลย แล้วไปได้ดูเจดีย์ชินพิวเม เขานับว่าเป็นทัชมาฮาลแห่งลุ่มแม่น้ำอิราวดี เพราะจะมีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงความรักที่มีต่อพระมหาเทวี จริงๆก็เหมือนเราไปทัชมาฮาลแต่เป็นที่พม่า พูดถึงความรัก
เฮ้ยพี่ดิวอย่างนี้ถ้าเราจะขอเรื่องความรักก็ขอที่ที่ที่เจดีนี้ได้ดิ
อะไร ไปเลย ถ้าส้มไปแล้วรู้สึกว่าได้ก็คือได้ไปเลย
ฝากขอพรฝากขอพร
อืม
ฝากขอพร
เพราะฉะนั้นวันที่จริงๆเราไปมาเลยวันเราไปสี่วันสี่วันสามคืนยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อืม ค่ะ
พุกามมันดาเลเราจะไปดูเทเอ่อเจดีอะไรนะทะเลเจดีด้วย
ทะเลเจดีโอ
แล้วก็ได้ไป้เออสะพานไม้สักอูเบงอะค่ะที่เขาไปถ่ายรูปสวยๆกัน
ย อ่าอ่าอ่า
ก็คือสวย
แค่ได้ล่องแม่น้ำอิราวดีได้ไปดูทะเลเจดีได้ไปพระราชวังมันดาเล
ใช่ อืม ใช
ได้ไปเช็ดหน้าพระมหามยมุนีโอ้เอาจริงแค่สี่อันนี้ก็โคตรคุ้มแล้วพี่ดิว
่ โอ้โห คุ้มคุ้มมากเลย วิทยาลัยสงฆ์ ก็คือทำบุญทำทาน ทานศีลสมาธิคือครบหมดแล้ว
ใช่
ครบหมดเลยสี่วันสามคืนยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
เดือนมกรา
มกราคมนะคะ ซึ่งยังได้อยู่ที่ยังได้อยู่
ก็แล้วแต่บุญสัมพันธ์ค่ะไม่ใช่ส้มที่พาทุกคนไปแต่เป็นบุญสัมพันธ์ของทุกคนต่างหากที่เป็นคนขีดเส้นกำหนดให้ส้มไปตามบุญสัมพันธ์ของคุณเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องราวที่เรากำหนดเองไม่ได้เรากำหนดได้แค่รูทการเดินทางแต่รูทการเดินทางนี้ใครไปแล้วจะได้อะไรกลับมามันขึ้นอยู่กับตัวคุณล้วนๆเลยค่ะ
อืม อือฮึ